สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวทางด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนปัจจุบันสุขภาพและสมุนไพร กับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐคลิปนี้เนี่ย ผมก็พูดต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดเรื่องของสมุฏฐานวินิจฉัยก็คือกิจข้อที่1ของแพทย์ แผนไทยทางด้านเวชกรรมไทยคือต้องวินิจฉัยสาเหตุที่ตั้งแรกเกิดของโรคให้ได้ที่เรียกว่าสมุฏฐานหรือฝรั่งเรียก etiology หรือสาเหตุแท้จริงของโรคธาตุทั้ง4เนี่ยทำงานเชื่อมโยงกันธาตุดินตั้งอยู่ได้ เพราะมีธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มาช่วยขับเคลื่อน การที่ธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟสามารถที่จะมา ทำงานหล่อเลี้ยงธาตุดินให้เป็นปกติได้ ก็เนื่องจากมันมีตัวกำเนิดหรือตัวขับเคลื่อนหรือตัวควบคุมกำกับให้ธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟทำงานได้อย่างปกติเราเรียกว่าตรีธาตุ วัฏจักรของตรีธาตุเนี่ยถ้ามันกระทบกันขัดแย้งกันนะไปในทางใดทางหนึ่งถ้าระบบปิตตะซึ่งให้กำเนิดธาตุไฟผิดปกติก็ส่งผลต่อธาตุไฟถ้าระบบวาตะผิดปกติก็จะส่งผลต่อธาตุลม ถ้าระบบเสมหะผิดปกติมันก็จะไปส่งผลต่อธาตุน้ำผิดปกติไปในทาง กำเริบ หย่อนหรือพิการ เกิดการเสียสมดุลไปเกิดความเปลี่ยนแปลงของ ระบบตรีธาตุ เกิดตรีธาตุสมุฏฐานวินิจฉัยแปรปรวนของตรีธาตุปิตตะวาตะเสมหะการเปลี่ยนแปลงของตรีธาตุช่วงแรกๆคนไข้อาจจะรู้สึกอาการได้แต่หมออาจจะตรวจไม่ค่อยเจอการฝึกตรวจร่างกายคนไข้เป็นสิ่งสำคัญที่แสดงความเป็นแพทย์ งั้นข้อแตกต่างสำคัญคือแพทย์ต้องตรวจร่างกายคนไข้เป็น เราจะไม่ซักถามอย่างเดียวแล้วก็วิเคราะห์โรคแล้วจ่ายยาเพราะนั่นไม่ใช่ความเป็นแพทย์ แพทย์เนี่ยจะต้องตรวจร่างกายคนไข้เป็นแต่การที่จะตรวจร่างกายคนไข้เป็นอย่างเดียวไม่ได้มันต้องบอกได้ว่าไอ้ร่างกายคนไข้ที่ปกติไอ้ตอนปกติมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจคนปกติเยอะๆๆๆแหละพอเราไปเจอคนผิดปกติเราจะบอกได้เพราะในความเป็นจริงเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับคนไข้ที่มาหาเราเนี่ยตอนที่เขาป่วยมามันเป็นอย่างนี้ แต่ตอนที่เขาไม่ป่วยเนี่ยเขาไม่ได้มาหาเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ตอนที่เขาปกติกับไอ้ตอนที่เขาผิดปกติมันต่างกันยังไงนี่คือความยากเพราะฉะนั้นอาจารย์หมอไม่ว่าจะเป็นแผนไทยหรือแผนปัจจุบันที่สอนผมมาเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยเราตรวจฝึกให้เยอะฝึกตรวจคนปกติก็จะได้ประโยชน์ฝึกตรวจคนผิดปกติก็จะได้ประโยชน์ แล้วเราจะได้รู้ว่าคนปกติเนี่ย ขั้นต่ำเป็นยังไงขั้นสูงเป็นยังไงคือปกติขั้นต่ำปกติขั้นสูงเป็นยังไงเป็นช่วงนะครับเป็นช่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาจะเขียน ผลการตรวจร่างกายคนไข้เนี่ยเขาจะไม่เขียน normal เขาจะไม่เขียนปกติ ที่อาจารย์หมอสอนผมมาเนี่ยนะอาจารย์ก็จะบอกว่าเอ้ย เวลาเราตรวจร่างกายคนไข้เนี่ยนะ เราเทียบเคียงกับค่าเฉลี่ยที่เราเคยเจอว่าขั้นต่ำ มาตรฐานขั้นต่ำเป็นอย่างนี้มาตรฐานขั้นสูงเป็นอย่างนี้มันจะอยู่ในช่วงนี้ปกติเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจเขาเนี่ยถ้ามันอยู่ในช่วงที่ เกณฑ์ปกติเนี่ยเราก็ตีความว่าปกติทั้งที่มันจริงๆไม่อาจจะผิดปกติก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาปกติเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนผลเนี่ยเราจะไม่เขียนว่า normal นะเราไม่เขียนว่า normal normal ที่แปลว่าปกติแต่เราจะเขียน within normal limit WNL within normal limit ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะมันอยู่ในเกณฑ์นะซึ่งมันอาจจะปกติหรือผิดปกติก็ได้แต่ส่วนใหญ่คนที่อยู่ประมาณนี้เขาปกติกันเนี่ยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความเข้าใจนะในเรื่องของความปกติและความผิดปกติ การเปลี่ยนแปลงของตรีธาตุ นะก็คือปิตตะวาตะเสมหะกำเริบหรือหย่อน นะช่วงแรกๆแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยถ้าเราจับชีพจรนะครับจับชีพจรนะฮะโดยใช้นิ้ว3นิ้วเนี่ยนะครับเราก็จะพบความเปลี่ยนแปลงซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่า ทักษะแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยทักษะในการจับอันนี้ก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับต้องน่าเสียดายที่การถ่ายทอดเทคนิคทางด้านนี้เราก็น้อยแล้วก็ไม่ได้ถูกเขียนในตำรามากนักซึ่งต่างจากของจีนนะของจีนเนี่ยการแมะของเขาเนี่ยถ่ายทอดกันสืบทอดมายาวนานโดยไม่ทิ้งช่วงนะฮะ อย่างของเราเนี่ยท่านที่เป็นอาจารย์หมอแพทย์แผนไทยรุ่นเก่าๆเนี่ยท่านก็จะเก่งทางด้านนี้นะครับพอจับปุ๊บนะชีพจรแบบ3นิ้วนะแบบ3นิ้วมันก็จะบอกว่าอันนี้วาตะนะอันนี้ปิตตะนะอันนี้เสมหะนะเสมหะ ปิตตะ วาตะนะมันจะต้องสมดุลกันไหมถ้ามันสมดุลกันเนี่ยนะ มันจะเต้นยังไงอ๋อถ้าสมดุลกันนะ ลักษณะของ นิ้วนี้เสมหะเนี่ยจะเต้นแบบนี้ ปิตตะจะเต้นแบบนี้แล้วก็วาตะจะเต้นแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดอะไรที่ผิดปกติไปเช่นมันมาก หรือมันน้อยคือมันเต้นแรง กว่าปกติที่ควรเป็นหรือเบากว่าปกติที่ควรเป็น หรือมันกว้างนะมันสัมผัสนิ้วเรากว้างหรือแคบกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันก็จะสะท้อนความผิดปกติของปิตตะวาตะเสมหะแต่เบื้องต้นได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ยอมรับว่า เป็นองค์ความรู้ที่แพทย์แผนไทยเราคงต้องฝึกฝนอีกเยอะนะฮะแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็ยังไม่ได้แม่นยำมากนะแต่เขาพยายามฝึกฝนอยู่ว่าเราเจอคนไข้แล้วคลำคนปกติแล้วเป็นยังไงความยากมันอยู่ที่เราต้องคลำคนปกติเยอะๆจนเรารู้แล้วว่าอ๋อปกติเป็นอย่างนี้เองอะปิตตะวาตะเสมหะนะแต่พอไปเจอคนผิดปกติอ้าวเรารู้ละอันนี้มันไม่เหมือนที่คลำมานะฮะเพราะอย่างที่ผม เองก็พยายามที่จะฝึกคลำชีพจรเดิมผมเป็นแพทย์แผนปัจจุบันผมว่าคลำชีพจร2นิ้วนะจำดูว่า อัตรา อัตรากับจังหวะนะครับเขาเรียกว่าเรทกับ ริทึมเนี่ยเป็นยังไงแต่พอมาเรียนแพทย์แผนไทยก็ต้องฝึกคำ3นิ้วครับเพื่อจะดูว่า อันแรกก็คือ อัตรา จังหวะ ความแรงความตื้นความลึก และขนาด ของแรงกระทบที่กระทบต่อมือเป็นอย่างไรแล้วเนี่ย ยังต้องมาดูว่าแล้วถ้าคลำแบบดูตรีธาตุสมุฏฐานด้วย ปิตตะวาตะเสมหะเป็นอย่างไรด้วยเนี่ยนะครับคือมันก็จะใช้ ทักษะที่เพิ่มมากขึ้นนะซึ่งตรงนี้ก็คงต้องฝึกฝนกันต่อไปนะเพื่อที่จะให้ดึงเอาภูมิปัญญาเหล่านี้ออกมานั้นการตรวจคนปกติการตรวจคนไข้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้แพทย์เนี่ยมีประสบการณ์ที่จะใช้ประโยชน์ในการทำตรีธาตุสมุฏฐานจากการตรวจร่างกายคนไข้ แล้วเราก็อาจจะได้สิ่งที่คนไข้บอกเราเรียกว่าอาการ แล้วก็สิ่งที่เราตรวจจากคนไข้เรียกว่าอาการแสดงมาประกอบกันแล้วทำให้เราสามารถทำ ตรีธาตุสมุฏฐานและธาตุสมุฏฐานได้คลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟังก็ต้องเรียนว่าการทำคลิปเหล่านี้เนี่ยผมลงมือทำเองทั้งหมดนะครับทั้งการเตรียมสคริปต์การนำเสนอเรื่องราวต่างๆก็ด้วยที่ อยากจะให้พี่น้องท่านผู้ชมนะคนไทยรวมไปถึงแพทย์แผนไทยได้ทบทวนเรื่องราวความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นนะฮะไปจนถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งจะค่อยๆนำเสนอลงลึกไปเรื่อยๆนะซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในการที่จะศึกษาเรื่องราวทางการแพทย์แผนไทยแล้วก็เข้าใจกับภูมิปัญญาที่สำคัญของประเทศชาติเราซึ่งมีมายาวนานนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับเขาเรียกว่าเป็นแกนนำทางด้านสุขภาพของประเทศมายาวนานหลายร้อยปีครับ ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย เราก็ พูดกันถึงเรื่อง ที่ตั้งแรกเกิดของโรคซึ่งเป็นกิจข้อที่1นะที่ตั้งแรกเกิดของโรคเนี่ยเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากธาตุและตรีธาตุอะไร แล้วก็ธาตุและตรีธาตุนั้น มันเกิดความผิดปกติอะไรแล้วมีปัจจัยอะไรมาส่งเสริมให้มันเกิดความผิดปกติอย่างนั้นเราก็เรียกสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติหรือสาเหตุที่ผิดปกตินั้นว่าสมุฏฐาน นะครับเรียกว่าสมุฏฐานเช่นถ้าตรีธาตุผิดปกติก็เรียกว่าตรีธาตุสมุฏฐานถ้าธาตุผิดปกติก็เรียกว่า ธาตุสมุฏฐาน แล้วก็ถ้ามีปัจจัยอะไรมากระทบที่ทำให้เกิดความผิดปกติของธาตุได้ตรีธาตุเราก็เรียกสมุฏฐานตามชื่อนั้นๆคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะลงรายละเอียดให้เรามีความเข้าใจตรงนี้จนสุดท้ายแล้วเนี่ยความผิดปกติในระดับที่แพทย์รู้เนี่ย นะครับแพทย์รู้แพทย์วิเคราะห์ได้เนี่ยมันจะไปส่งความผิดปกติต่อร่างกายของคนไข้ ทำให้คนไข้รับรู้เกิดอาการเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาอย่างไรมันจะเชื่อมโยงกันทั้งหมดจากสมุฏฐานไปจนถึงอาการและอาการแสดงของโรคซึ่งก็อยากจะเชิญชวนให้มาติดตามในคลิปต่อๆไป และฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ